Q Taymee นะครับ คลิปนี้มาเจอกันกับการแกะกล่อง พรีวิว OnePlus เก้า นั่นเองนะครับ เก้า นะไม่ใช่ เก้า Pro เรียกว่าเป็นตัวน้องแล้วกันนะครับ และสีที่ผมสั่งมาคือสีดำนั่นเอง ตัวนี้เป็นเครื่องนอกนะครับ เดี๋ยวเครื่องไทยจะวางจำหน่ายเมื่อไหร่ก็ติดตามให้ดีแล้วกัน แต่คิดว่าเร็วๆนี้นี่แหละ ตอนนี้ไปชมกันดีกว่าว่า OnePlus เก้า ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ และมีอะไรน่าสนใจเบื้องต้นบ้าง ดึงขึ้นมาโปร โอ้เป็นกล่องทั้งอันเลยนะครับ โอเค มีสายชาร์จนะครับ เป็น ยู เอส บี ซี นะฮะ ทั้งสองหัว แล้วก็อะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้เป็น หกสิบห้า วัตต์นะครับ เป็นของจีนนั่นเองนะครับ เห็นเขาบอกว่าบางบางที่อย่างยุโรปอะไรเงี้ยอาจจะเป็น สิบห้า วัตต์นะครับ แต่ของผมเป็น หกสิบห้า วัตต์นะครับ มาดูที่กล่อง นี้ดีกว่า มีอะไรข้างในบ้างนะครับ อ่ะในกล่องนี้ก็มีเคสใสนะครับ ใสปิ๊งเลย แล้วก็มีคำว่า never settle อยู่นะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็ดีนะครับ ผมชอบเคสใสเพราะมันโชว์สีของตัวเครื่องของเราเนาะ อุตส่าห์เลือกสีมาทั้งทีก็ต้องโชว์กันซะหน่อยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เอกสาร เอกสาร อ่ะ สติกเกอร์ มีสติกเกอร์ของ OnePlus นะครับ ที่เหลือก็เป็นเอกสาร แล้วก็ อันนี้ก็แน่นอนนะครับ เข็มจิ้มซิม ก็เท่ากับว่าของที่มีประโยชน์ในกล่องก็จะมีแค่นี้นะครับ มีเคสใส มีสายชาร์จนะครับ ยู เอส บี ซี แล้วก็หัวชาร์จ หกสิบห้า วัตต์นะครับ ไม่นับสติกเกอร์แล้วกันเนาะ มาที่ตัวเครื่องดีกว่า และนี่ก็คือ OnePlus เก้า นะครับ สีที่ผมบอกก็คือสีดำนั่นเองนะฮะ ฝาหลังก็จะเงาวับเลยนะฮะ เป็นกระจกนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ OnePlus อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ถ้าเป็นเครื่องดำเนี่ยอาจจะมองยากสัก นิดหนึ่งนะฮะ มองยากหน่อยอยู่กลางเครื่องเลยนะครับ มีกล้องหลัง สาม ตัวนะครับ กล้องหลัก กล้อง Ultra Wide แล้วก็กล้องขาวดำ แล้วก็แฟลชหนึ่งตัวนะครับ ซึ่ง OnePlus เองก็ต้องบอกว่าดูหรูหรามาก คือทำได้ดีตลอดแหละในเรื่องของดีไซน์นะฮะ ก็ไม่ว่าจะเป็นรุ่นโปรหรือไม่โปรก็ตาม เขาก็ทำออกมาดูหรูเสมอนะครับด้านหลังนี้ตรงนี้โค้งมานะ กระจก กระจกเป็นแบบโค้งเข้าขอบเครื่องนะครับ ตรงเฟรมเครื่องเลย ให้ดูกรอบเครื่องนะครับ หรูหรามากเลย เป็นแบบดำเงานะฮะ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า คือดูยากนิดนึงนะครับ ด้วยเรื่องของแสงแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นสีดำด้วยนะครับ นี่ เงางามเลย แต่เห็นเงาแบบวับแบบนี้นะครับ แจ้งไว้ว่าเป็นพลาสติกนะครับ อาจจะเป็นรุ่นที่ไม่ใช่โปรไง เขาก็เลย มีการลดคอสนะครับ แต่ถามว่าสวยไหมสวยฮะ ทำได้ดีมากๆนะครับ คือถ้าไม่ได้มานั่งสนใจว่ามันเป็นพลาสติกหรือไม่เนี่ย ก็คือเราก็นึกว่ามันเป็นโลหะแหละนะฮะ มาดูกันต่อเลยนะครับ ด้านซ้ายนี่ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ทางด้านขวา อันนี้ก็เป็นปุ่ม power นะครับ แล้วก็ปุ่ม alert slider นะครับ ไว้ปรับโปรไฟล์เสียง ก็เรียกว่าเป็นตัว เอกลักษณ์ของ OnePlus อยู่แล้วนะครับ อันนี้ใครเป็นแฟน OnePlus ก็รู้จักดีเลย แล้วก็ชอบมากๆ ส่วนด้านล่างนะครับ มากับ ยู เอส บี ซี นะครับ แล้วก็มีช่องใส่ซิม รวมไปถึงลำโพงนะครับ ลำโพงด้านล่าง แต่ว่ารุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นลำโพง Stereo Speaker ลำโพงคู่นะครับ มีลำโพงด้านบนตรงที่คุยโทรศัพท์อีกตัวหนึ่งด้วย พูดถึงน้ำหนักตัวเครื่องนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่หนักนะฮะ คือยังไม่รู้ว่ากี่กรัม แต่ว่า เดาว่าไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยเก้าสิบกรัมนะฮะจากความรู้สึกที่ผมผมถืออยู่นะที่ผมใช้มาหลายๆตัวนะฮะต้องบอกว่าไม่หนักถาดซิมอยู่ด้านล่างนะฮะแกะออกมาดูดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับก็เป็นแบบสองซิมหน้าหลังนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชันเมืองนอกแต่คิดว่าของเมืองไทยเองก็น่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับยังไงรอดูแล้วกันอันนี้ก็คือหน้าแรกของ OnePlus นะครับก็เป็นหน้าของ Oxygen โอ เอส ที่เรารู้จักปกตินั่นแหละนะฮะสไวป์ไปด้านขวาก็จะเป็นเอ่อ Google นะครับแล้วก็มีแอป Drawer เนาะ อย่างที่เห็นก็คือความรวดเร็วในการใช้งานนะครับก็เรียกว่าขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะในเรื่องของความไหลลื่นของ OnePlus นะครับเขาก็โปรโมตตลอดว่าของเขานี่จะเป็นแบบ speed รวดเร็ว smooth อะไรอย่างนี้ตลอดนะครับ ก็ไว้ใจได้ในเรื่องนี้ใครเคยใช้ก็จะเข้าใจดีนะครับพูดถึงหน้าจอกันบ้างดีกว่านะครับตัวนี้ Full เอช ดี Plus นะครับเป็น Fluid AMOLED แล้วก็มี refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถ เลื่อนหรือ swipe เนี่ย smooth สุดๆไปเลยนะครับขนาดหน้าจออันนี้ก็คือ หกจุดห้าห้า นิ้วครับแล้วกระจกด้านหน้าก็เป็น Gorilla Glass ห้า นะฮะในส่วนของสเปคนะครับไปกันแบบรวดเร็วกับ Snapdragon แปดแปดแปด ตัวล่าสุดนะครับตัวนี้ตัวที่ผมสั่งมาเป็น แรม แปด กิกนะครับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเท่านั้นคือจริงๆมีอีกตัวหนึ่งด้วยก็คือ แรม สิบสอง กิกนะครับความจุก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบหก แต่ว่านี่เครื่องนอกนะเครื่องไทยเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าจะเข้ามากี่รุ่นนะครับมีที่สแกนนิ้วใต้จอนะครับสแกนได้รวดเร็วตามสไตล์ของ OnePlus นี่แหละนะฮะขออีกทีหนึ่งแล้วกัน อ่ารวดเร็วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรา test กันยาวๆด้วยว่าใช้ไปแล้วจะเป็นยังไงนะฮะส่วนแบตเตอรี่ของตัวนี้ก็คือ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับก็ต้อง test กันอยู่ดีว่าใช้งานแล้วอึดแค่ไหนนะครับต่อหนึ่งวันแล้วก็เดี๋ยวชาร์จไวขนาดไหนด้วยกับที่ชาร์จ หกสิบห้า วัตต์นะครับมากันที่ตัวกล้องกันบ้างนะครับซึ่งปีนี้มีความพิเศษครับที่ OnePlus เขาไปจับมือกับแบรนด์กล้องระดับโลกอย่าง Hasselblad นะครับซึ่งก็เป็นแบรนด์ดังมากๆเลยถ้าใครเล่นกล้องก็จะรู้จักนะครับซึ่งแบรนด์นี้ Hasselblad เนี่ยเขาก็มีทำงานร่วมกับ NASA ด้วยในการเอ่อเป็นกล้องที่ออกไปถ่ายรูปในอวกาศนะครับดวงจันทร์อะไรอย่างนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นแบรนด์ดังแหละก็เลยมีแบรนด์เขาแปะไว้ที่กล้องเลยนี่นะครับ Hasselblad อยู่ตรงใกล้ๆกับแฟลชตรงนี้นะครับ ซึ่งใน OnePlus เก้า เองก็มากับ สาม ตัวด้วยกันกล้องนะฮะ กับกล้องเลนส์หลักเนี่ย สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ที่น่าเสียดายในรุ่นนี้ที่ผมเจออย่างแรกเลยก็คือเรื่องของเลนส์หลักที่ไม่มีกันสั่น โอ ไอ เอส นะครับ เป็นเรื่องที่น่าตกใจเหมือนกันสำหรับ OnePlus นะฮะ ซึ่งปกติใส่มาให้ตลอดเลย แต่ว่ามาใน OnePlus เก้า ตัวน้องนี้เขาไม่ใส่มาให้นะฮะ อันนี้ก็ต้องมาดูกันว่าถ้าใช้งานจริงแล้วจะส่งผลอะไรบ้างนะครับ ในการใช้งานมีผลกระทบต่อการถ่ายภาพคุณภาพของภาพหรือเปล่า เดี๋ยวมาบอกกันในรีวิวนะครับ อีกหนึ่งเลนส์ครับก็คือเลนส์ Ultra Wide ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ดูจากสเปคแล้ว ห้าสิบ ล้านพิกเซลเนี่ยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวคือเลนส์ขาวดำที่เขาไว้วัดระยะนะฮะ สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ นั่นเอง ส่วนกล้องหน้านะครับ สิบหก ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ นะครับ นี่กล้องหน้าของเขานะครับ ก็ต้องมา test กันอีกทีว่าเป็นไงนะฮะ เบื้องต้นถ่ายรูปแรกก่อนแล้วกัน ซึ่งรุ่นนี้ OnePlus เก้า ก็ใช้เป็นการ punch hole เจาะรูนะครับ อยู่ทางด้านมุมซ้ายบนตรงนี้นะฮะ นี่นี่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวมา test ให้ดูอีกทีว่าเป็นยังไงบ้างกับกล้องหน้านะฮะ แต่ดูจากจอนี่สวยมาก ถ่ายอีกสักรูปแล้วกัน สำหรับใครที่สนใจ OnePlus เก้า แล้วก็ OnePlus เก้า Pro อยู่เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับ น่าจะเป็น สอง รุ่นที่ผมไม่พลาดแน่นอนที่จะรีวิว เพราะว่าก็รีวิว OnePlus มาโดยตลอดนะครับ แต่ว่าเราเริ่มกันที่ OnePlus เก้า ก่อน แล้วก็เครื่องไทยจะวางจำหน่ายเมื่อไหร่ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราติดตามแล้วกันเนาะว่าเขาจะวางราคาไว้ที่เท่าไหร่ แล้วก็วางจำหน่ายเมื่อไหร่ แต่คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้นะครับ อันนี้ผมทนไม่ไหวก็เลยเอาตัวเครื่องนอกมาเล่นก่อนนะฮะ
คุณผู้ชมสนใจอะไรในตัว OnePlus เก้า ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เดี๋ยวผมลอง test ใส่เคสดูดีกว่านะ ตัวนี้เป็นตัวสีดำถ่ายยากเหมือนกันเวลาสั่งอะไรเป็นสีดำมามันถ่ายมันก็มืดๆดำๆหมดเลยนะครับ ผมลอง test ใส่เคสดูดีกว่า ใส่เคสก็เป็นการโชว์ตัวเครื่องนะครับ มองไม่เห็นอีกเป็นเงาสะท้อนอีกนะฮะ อ่า เรียบร้อย แต่อย่างที่บอกว่าตรงนี้มีคำว่า never settle นะครับ นี่ never settle นะฮะ แล้วก็โชว์ตัวเครื่องได้สวยๆ โชว์กล้องที่ถ่ายด้วยนะอะคลิปนี้ก็เลยมาแกะกล่องนะครับ แล้วก็ดู พรีวิวเบื้องต้น สเปคต่างๆ สเปคกล้องเป็นไง สเปคเครื่องเป็นไง ให้ชมกันเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวขอใช้ก่อน แล้วเดี๋ยวมารีวิวกันในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คราวหน้า ผมไปแล้ว สวัสดีครับ